มาจ้าทุกคน มื้อนี้คุณแม่แต่งเพลงได้เพลงหนึ่ง เห็นบ่พี่น้อง มันเหลื่อม มันเหลื่อมเนาะ เดี๋ยวจะร้องให้ฟัง ตอนนี้ให้น้องดาลอกอยู่ <laughs> อันนี้คุณแม่แต่งใส่อันนี้แล้ว แล้วบัดนี้ เอามานี่ แล้วให้น้องดาลอกใส่กระดาษอีกอันใบหนึ่งพี่น้อง มันมืด ย้านพี่น้องบ่เห็นหง พอใจละ อ้ายจากอีสานไป กทม. โดนแล้วน้อบ่ได้พ้อกัน ตอนนี้ข้อยแต่งใส่เต็มหน้ากระดาษแล้ว เพลงหนึ่ง ตอนนี้ให้น้องดากำลังลอก เขียนลงใส่อีกสมุดใบหนึ่ง ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้มันต่อเนื่อง <laughs> แต่อันนี้มันยังบ่อันนั้นพี่น้อง มันเหลื่อมตา พี่น้องเห็นหุงบ่ เดี๋ยวเด้อ แม่สิร้องแต่ต้นก่อนเด้อ มันลืม บ่ได้พ้อหน้ากันมาหลายเดือนแล้วน้อ อ้ายจากอีสานไป กทม. โดนแล้วน้อบ่ได้พ้อกัน ใกล้มื้อแล้วอ้าย ใกล้มื้อแล้วอ้าย สัญญาใจนัดไว้ก่อนจากกัน
อย่าฟ้าว ใกล้มื้อยัง
ใกล้มื้อแล้วอ้าย
ว่าคนเกิดวันศุกร์ตั้งมักร้อง
มา ทุกคน ตอนนี้น้องดาลอกเสร็จแล้ว ลอกเพลงคุณแม่เสร็จแล้ว ตอนนี้ บัดนี้คุณแม่สิมาร้องให้พี่น้องฟัง มา
แม่อ่านดูบ่อ่ะ
หืม ออก อ่านออกแต่เขียนบ่ได้นะ ไม่ใช่ล่ะ ทำไมมันลบเยอะจังอะ
ไม่ได้ลบ ฮอดพี่เด้อ
เอาพี่น้อง เอาตัวเก่ามายันไว้นี่พร้อม บ่ถ้าแม่ลืม เออ เอามาซันไว้ให้แม่จื่อ เอาจับแม่ล่ะ มันงอน่ะ เอาฟังเด้อพี่น้องว่ามันสิม่วนบ่ ข้อยแต่งใหม่ๆสดๆ เพิ่งเสร็จบางยานี่ บ่ได้พ้อหน้ากันมาหลายเดือนแล้วน้อ อ้ายจากอีสานไป กทม. โดนแล้วน้อบ่ได้พ้อกัน ใกล้มื้อ อะไรนะเนี่ย อ๋อ ใกล้มื้อแล้วอ้าย สัญญาใจนัดไว้ก่อนจากกัน น้องนี้ยังบ่ลืมคำมั่น น้องนี้ยังบ่ลืมคำมั่น
นัดเจอกัน
นัดเจอกันที่ลานพญานาคเมืองหนองคาย
ที่ลาน
หนองคายยังรออ้ายมาชมอยู่เด้อ นัดน้องมาเจอลานพญานาคเมืองหนองคาย
จาก
อ้ายจากไปไกลหรือมีฮักใหม่แล้วบ่พี่ชาย น้องยังคอยอ้าย คืน <laughs> คืนมาใหม่ มาเที่ยวเมืองหนองคาย อะไรเนี่ย
อิหยังอะน่ะ <laughs> ริม
มาเที่ยวเมืองหนองคายที่ริมฝั่งโขง อันนี้คุณแม่ก็จะอ่านลายมือน้องดายากแด่จักหน่อยพี่น้อง เพราะว่าน้องดาเป็นคนเขียน คุณแม่เป็นคนอ่าน ที่เมืองหนองคาย อะไรเนี่ย
อย่า
ที่ริมฝั่งโขง อย่าอะไร
อย่าเด้อ
อย่าลืมหรือเปล่า หนูไม่เอาลืมหรือเปล่า
เออ
เอาเขียนลืมใส่ น้องดาข้ามคำว่าลืม นี่คุณแม่สิร้องตัวนี้ให้ฟัง อันนั้นให้น้องดาลาวเฮ็ดหนังสือใหม่ก่อน บ่ได้พ้อหน้ากันมาหลายเดือนแล้วน้อ อ้ายจากอีสานไป กทม. โดนแล้วน้อบ่ได้พ้อกัน ใกล้มื้อแล้วอ้าย สัญญาใจนัดไว้ก่อนจากกัน น้องนี้ยังบ่ลืมคำมั่น นัดเจอกันที่ลานพญานาคเมืองหนองคาย หนองคายยังรออ้ายมาชมอยู่เด้อ นัดน้องมาเจอลานพญานาคเมืองหนองคาย อ้ายจากไปไกลหรือมีฮักใหม่แล้วบ่พี่ชาย น้องยังคอยอ้ายคืนมาใหม่ มาเที่ยวเมืองหนองคาย อันคุณแม่ก็ยังบ่ได้ทำนองปานใดเด้อพี่น้อง เพิ่งแต่ง ที่ริมฝั่งโขง อย่าลืมเด้ออ้าย เมืองหนองคายยังรอคอยท่า ลานพญานาคที่อ้ายเคยว่า น้องยังคอยท่าอ้ายอยู่เสมอ ให้อ้ายนับคืนนับวัน คันฮอดมื้อนั้นมาเจอกันที่เมืองหนองคาย เอา มันบ่ได้ทำนองนะพี่น้อง คุณแม่ต้องซ้อมซะก่อน ให้มันได้ทำนองซะก่อนพี่น้องจ๋า
หันไปทางหลัง
แต่คุณแม่ว่ามันม่วนอยู่
แม่หันไปทางหลังก่อน
คันฮอดมื้อนั้นมาเจอกันที่เมืองหนองคาย
อันเนี้ยแม่ อันนี้คือตัวหยัง
เมืองหนองคาย บ่ได้พ้อหน้ากันมาหลายเดือนแล้วน้อ อ้ายจากอีสานไป กทม. โดนแล้วน้อบ่ได้พ้อกัน ใกล้มื้อแล้วอ้าย สัญญาใจนัดไว้ก่อนจากกัน น้องนี้ยังบ่ลืมคำมั่น นัดเจอกันที่ลานพญานาคเมืองหนองคาย หนองคายยังรออ้ายมาชมอยู่เด้อ นัดน้องมาเจอลานพญานาคเมืองหนองคาย อ้ายจากไปไกลหรือมีฮักใหม่แล้วบ่พี่ชาย น้องยังคอยอ้ายคืนมาใหม่ มาเที่ยวเมืองหนองคายที่ริมฝั่งโขง อย่าลืมเด้ออ้าย เมืองหนองคาย ยังรอคอยท่า ลานพญานาคที่อ้ายเคยว่า น้องยังคอยท่าอ้ายอยู่เสมอ ให้อ้ายนับคืนนับวัน คันฮอดมื้อนั้น มาเจอกันที่เมืองหนองคาย <laughs> ยังบ่ได้ทำนอง อันสุดท้ายนี่มันก็จะเป็นเพี้ยนๆ นะพี่น้อง เอาพี่น้องว่าม่วนบ่ เออ คันม่วนกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคุณแม่จะไปซ้อมแล้ว หาซ้อมได้แล้วสิมาร้องให้ฟัง บ๊ายบาย